อย่าเถียง สวัสดีจ้ากัน เอานี่ออกกันเนาะ สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเนยน้อยชาแนลจ้า ฝนตกจ้าพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ ให้อยู่เฮือน สองมื้อแล้ว ฝนตก ไปนาก็ไปบ่ได้จ้า ฝนตกแฮง ให้อยู่บ้าน ฝนตกสองมื้อแล้ว ไปนาก็ไปบ่ได้จ้า ว่าสิไปนาไปเลาะน้ำ แม่ก็ว่าบ่ต้องไปดอก พาอีหล่าอยู่เฮือนซะว่าซั่น ลาวว่ายุงมันหลายเลยบ่ได้ไป เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปตำถั่วกับปิ้งกบเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดกับข้าวกินอยู่บ้านจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้า ให้ถ่านอ่อนจักหน่อยก่อนจ้า ค่อยเอากบมาปิ้ง เนี่ยจ้าพี่น้อง รินอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า เบิดมื้อเบิดคืนเอาโลด ไปไสบ่ได้จ้า อยู่แต่บ้านนี่ล่ะ เบิ่งทางเข้าบ้านแหน่จ้าพี่น้อง เละคักเละแน่ ฝนกะรินมาอยู่บ่เซา เบิ่งฟ้า สิบ่เซาง่ายดอก เบิ่งท่าทางแล้ว จ้า นี่กบจ้า อันนี้คือกบนาเด้อจ้า บ่แม่นกบเลี้ยงเด้อ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายตอนไปไต่ให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ไปไต่อยู่นาได้กบสองโต ก็เลยสิเอามาปิ้งกินกับตำบักถั่วจ้า เอามาลอกหนังแล้วก็หมักเกลือเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮาปิ้งกบเลยจ้า ย่างไฟอ่อนๆ ย่างไปเรื่อยๆ จ้า ใจเย็นๆ เอา เดี๋ยวก็สุกดอกจ้า กบมันมันจ้ะ กลับด้านแล้ว ด้านใดบ่ถืกไฟกะพลิกใส่เนาะจ้ะเนาะ อวยใส่พลิกใส่ เดี๋ยวมันก็สุกจ้ะ อันนี้แม่ไปนาอยู่จ้ะ แม่บ่ทันมา แต่ว่าสิเข้ามากินข้าวอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ มันสิเฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าเพิ่น เหลืองหอม สุกแล้ว เหลือง หอม แต่แซ่บคัก เดี๋ยวจ้าไปตำบักถั่วก่อนเด้อจ้าทีนี้ ตำถั่ว ใส่พริกใส่กระเทียมแล้ว นี่ถั่วเฮาเตรียมไว้ นี่ก็เครื่องปรุง ผงชูรส ปลาร้า นาว เกลือเทศเนี่ยจ้ะ น้องเนยกำลังกินถั่ว <laughs> เดี๋ยวไปลงมือตำเลยจ้ะ
กินบ่ได้
มันสุกมันก็กินได้คือเก่าตั๊วลูก
กินได้ก็เก่า สุกไม่ไหม้
ใส่บักเขือเทศ
เอาไม้นี่เลย
ไม้นี่เลยติลูก
เอาไม้หัว เอาไม้หัวตัวกินได้น้องเนย
ใส่บักนาวนำ จักอย่างหนึ่งพอดีเนาะจ้ะ บีบใส่เลย ปลาร้านำจักหน่อยจ้ะ ปลาใส่หลายมันสิเค็ม ชูรสจักหน่อย พอแล้ว <laughs> ตำเลย
ได้ ได้ ได้โลโก้
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งบัดนี้ แซ่บบ่
ได้
ให้ติลูก แม่กินกินลูก แซ่บ
น้องเนยแซ่บกู น้องเนยแซ่บกู น้องเนยแซ่บตำ น้องเนยแซ่บตำถั่วเลย
มาแซ่บตำถั่วเลย
จะกินถั่ว
แล้วจังกินลูก จ้า ตำถั่วเสร็จแล้ว
ปาก ปาก
ตำถั่วกับปิ้งกบ
ปาก ปาก
แม่กำลังมาแต่นาพอดีจ้ะ มาโทมพาข้าวพอดีพอดีเลย แม่บ่เลี้ยวเข้าพุ้น เออ มาแต่นาพอดี เออ กินข้าว มาเด้อ กินข้าวนำน้องเนยเด้อ ตำถั่ว ปิ้งกบ <laughs> อันนั้นลาบไก่เนาะ กินแต่มื้อเช้า กับขั่วแมงจักหน่อย แซ่บบ่ลูก ข้าวใส่น้ำน้องเนย ข้าวใส่น้ำ แมงวันก็หลายหลาย ฮ้อนบ่ เป่าตะลูกเป่า แม่ลาวหิวข้าว มาโทมแนวกินพอดี โทมพาข้าวพอดี มาเด้อ กินข้าวนำน้องเนยเด้อ ไล่แมงวันเลยเดี๋ยวนี้ มา ซิม ซิม อุ้ย ข้าวเฮาแม่แม่
โอ้โห ข้าวสูงเลย
เตี้ย
มันขม มันขมเกย
ขมอยู่ไส ไปเฮียนยายพ่วง
ขม ขมกบ
ไล่แมงวันลูก ไล่แมงวัน
ขมกบ
ขมกบ โอ้ยเนาะ มันเป็นจั่งใดขมกบ แซ่บ
อันนี้
ให้แม่ให้มั้ง
กระดูก
ข้าวใส่น้ำ
กระดูก
กระดูกเหรอ หอมกบ โอ้ย ฮ้อน ยังไม่ดู เอาใส่จานเลย จอดที่น้ำอยู่ในเฮือนไหมนะคะ ลองตู้เย็นเด้อ ของน้อง
เขาใส่บ่ล่ะ
บ่
เขายังคือเก่าอยู่
เขาบ่ใส่ บ้า ปิดให้แน่ซั่น ปิดแล้วกัน ปิดประตูนำเด้อ ปิดฮูดซิปนำเด้อวิว เป็นหยังคือบ่ปิดพัดลม หึ
ปิดแล้ว
ปิดตอนไหน อ้ายว่าบ่ทันปิดอยู่ ออกมาปิดนำแม่ลูก
แล้ว จำ
ซิปก็อาสบาย
ปิดไปบ่เนี่ย
ปิดละ
คือเราออกมาปิดนำแม่ลูก
ตั้งแต่สร้างแล้ว
กินให้เบิดนะเด้อเขา มื้อแลงกินกับหยังนี่ล่ะ ฮะ โอ้ย แมงวันกัดจังเลยนะ มื้อแลงกินกับหยัง
กินกับไก่
นะ
ลาบไก่ลูกกินนำ
น้ำเบิ่ง เริ่มกินให้มันเบิดก่อน
กินน้ำเลย
กินมันคือคมตัวนี้ ก็เลยดึงออก ตัวอย่าง
กดข้าเปิด กดข้าเปิด ขอดู
ต้มไก่อยู่เป็นแบบ
ขอดูก่อนนะ
จ้า ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า